สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดู คอก บูมาเบิ้ลนะครับ ปลาก็ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็โตเยอะนะครับ บูมาเบิ้ลจะมีด้วยกัน 3 บ่อนะครับ แต่ว่าอยู่ทางบ่อข้างหลังนู้นอีกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินล้วนนะครับ พอเวลาอีกสัก ประมาณได้3 เดือนเขาก็จะลอกนะครับ เป็นขอบนะครับ เป็นสีขอบ ตัดขอบน้ำเงินนะครับ ลำตัวจะเป็นขาวนะครับ คอกนี้ก็มีลายเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีตัวใหญ่ๆครับ ตัวหัวคอกนะครับ ปลาก็ เอาลูกไรให้กินนะครับ ส่วนมากจะกินลูกไรกับเต้าหู้ไข่นะครับ แต่เต้าหู้ไข่ก็จะโตไวนะครับ กับไข่ตุ๋นนะครับ ปลาก็จะโตไว ก็จะมีเสียง รบกวนอยู่หน่อยๆนะครับ เพราะชาวบ้านผม เขามีงานนะครับ งานทำบุญ100 วันนะครับ แล้วก็จะมีเสียงนกเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ